การครั้งหนึ่งณวัดป่าอันเงียบสงบ มีพระรูปหนึ่งนั่งภาวนาอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ แม้กายท่านจะสงบนิ่ง แต่ในใจกลับมีความกังวลเรื่องความไม่แน่นอนของชีวิต ท่านคิดถึงสิ่งต่างๆ ที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สิน ความสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งสังขารของตัวท่านเอง ความคิดเหล่านี้วนเวียนอยู่ในใจทำให้ท่านรู้สึกเป็นทุกข์ ในค่ำคืนหนึ่ง พระอาจารย์ผู้ชราได้มานั่งข้างๆ ท่าน พระอาจารย์มองไปยังดวงจันทร์ที่ส่องสว่างอยู่บนฟ้า แล้วกล่าวขึ้นว่า ดูก่อนภิกษุ เธอมองเห็นดวงจันทร์นั้นไหม มันงดงาม สว่างใส แต่ในความเป็นจริง ดวงจันทร์ไม่ได้คงที่ตลอดเวลา บางวันก็เต็มดวง บางวันก็เสี้ยว และบางวันก็มองไม่เห็นเลย ธรรมชาติของสิ่งต่างๆ ในโลกนี้ก็เป็นเช่นนั้น ทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลง ไม่คงที่ พระอาจารย์หยุดพักแล้วกล่าวต่อ ความทุกข์ของเราเกิดจากการที่เราอยากให้สิ่งที่ไม่คงที่นั้นคงที่ อยากให้สิ่งที่เปลี่ยนแปลงนั้นไม่เปลี่ยนแปลง เรายึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ไม่เที่ยง ทำให้เมื่อสิ่งนั้นเปลี่ยนไป เราจึงเจ็บปวด การเข้าใจโลกตามความเป็นจริง คือการเห็นว่าทุกสิ่งเป็นอนิจจัง ไม่เที่ยง เป็นทุกขัง คือทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ และเป็นอนัตตา คือไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง ไม่สามารถบังคับให้เป็นไปตามที่เราต้องการได้ เมื่อเราเห็นตามความเป็นจริงนี้ ใจของเราก็จะเริ่มคลายความยึดมั่นถือมั่นลงได้ เหมือนกับการมองดูแม่น้ำที่ไหลไปเรื่อยๆ เรายอมรับการไหลไปนั้น ไม่พยายามจะหยุดมัน พระรูปนั้นฟังแล้วเกิดปัญญาเข้าใจแจ่มแจ้ง ท่านกราบพระอาจารย์และกลับไปนั่งภาวนาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้จิตใจของท่านเบาสบายขึ้นมาก ท่านมองเห็นความเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆ รอบตัว โดยไม่มีความกังวลอีกต่อไป ท่านเข้าใจแล้วว่า การยอมรับความเป็นจริงของโลก คือหนทางแห่งความสุขที่แท้จริง